You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงเส้นทางการฝึกฝนของจูจูชิงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อายุ 6-12 อาศัยอยู่ที่จักรวรรดิซิงหลัว เติบโตในฐานะลูกขุนนาง เป็นว่าที่คู่หมั้นของใต้มู่ไป อายุ 11-13 เข้าเรียนที่โรงเรียนเช็คด้วยพลังวิญญาณระดับ 27 อายุ 13-14 ได้รับสมุนไพรอมตะจากถังซาน ชนะการแข่งขันประลองวิญญาจารย์ระดับทวีปที่สำนักวิญญาณยุทธ ได้รับกระดูกวิญญาณชิ้นแรกเป็นรางวัลจากการประลอง อายุ 14-19 กลับจากจักรวรรดิซิงหลัว ได้รับวงแหวนที่ 5 และ 6 ระดับหมื่นปี อายุ 19 เข้าสู่ระดับ 60 เมื่อกลับมารวมตัวกับเพื่อนๆ ตามสัญญา 5 ปี อายุ 20 เดินทางไปเกาะเทพสมุทรที่ระดับพลังวิญญาณ 61 ได้รับการทดสอบเทพสมุทรสีดำ 5 ทดสอบ ฝึกฝนขึ้นบันไดฝ่าฟันแสงเทพสมุทร การทดสอบที่ 1 เป็นระยะเวลา 1 ปี ผ่านการทดสอบที่ 1 ขึ้นบันได 108 ขั้น พลังวิญญาณถึงระดับ 70 ได้รับวงแหวนที่ 7 พระเจ้ามอบให้ เริ่มการฝึกฝนฝ่าทะลวงทะเลวงแหวน เป็นเวลา 1 ปี อายุ 22 ผ่านการทดสอบที่ 2 ฝ่าด่านทะเลวงแหวนไปถึงฝั่งโดยไม่ฆ่าสัตว์วิญญาณ เริ่มการทดสอบที่ 3 อายุ 23 ผ่านการทดสอบที่ 3 ทนต่อแรงกระแทกของคลื่นและลูกคลื่นที่รุนแรง พลังวิญญาณถึงระดับ 77 ผ่านการทดสอบที่ 4 ฆ่าวานเพชฌฆาต 8 ตัว พลังวิญญาณถึงระดับ 78 ฝึกฝนและฝึกซ้อมเพื่อเตรียมสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์เฝ้าเสาศักดิ์สิทธิ์ อายุ 24 ผ่านการทดสอบที่ 5 สู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์นารีสมุทร พลังวิญญาณเพิ่ม 2 ระดับ พลังวิญญาณถึงระดับ 80 ได้รับวงแหวนที่ 8 จากการเสร็จสิ้นแบบทดสอบของเทพสมุทรระดับสีดำ ช่วยจักรวรรดิเทียนโตต่อสู้ในสงครามกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธอายุ 25 เดินทางกลับไปเกาะเทพสมุทรดูดซับพลังวิญญาณของราชาวานปีศาจทะเลลึกจนถึงระดับคอขวดที่ระดับ 90 ช่วยถังซานผ่านการทดสอบสุดท้าย สืบทอดเทพสมุทรได้รับวงแหวนแสนปีวงที่ 9 เป็นรางวัลก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเส้นทางการฝึกฝนของจูจูชิง ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ